อืม บอกก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสู้กูสุคนวันนี้พาพี่น้องมากินเมนูตามคำขออีกแล้ว จะบอกว่าอยากเห็นอายกินหอยหอมอีกเนาะก็มีเป็นแจ่วส้มนะคะแจ่วเปรี้ยวแล้วก็ผักก็สิมีผักเน่า ผักไส้มะระจีน แตง มะระขี้นก ข้าวเหนียวอยู่ใต้เด้อจ้ะมาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำอาย ข้าวเที่ยงตอนบ่ายสามปลาคุณพ่อกับคุณแม่เอามาให้ อืม มันจะแซ่บ อืมได้ก่อน อันนี้ไอซื้ออยู่ตลาดท่าแร่นะคะ อันนี้โลละสองร้อย คนละเจ้า เป็นตลาดแรง ท่าแร่ รับก่อนซื้ออยู่ตลาดท่าแร่แต่ว่าเป็นตลาดวันอาทิตย์ มะระจีน อืม ปลา ปลาเลี้ยง หมุนมาอย่างนี้เอาสีออกมาหมดเลย โอ้ตัวนี้บ่ได้ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ พี่สาวทักมาบอกว่าเห็ดปวกออก แต่ว่าห่อนแห้งก็เลยบ่ไป มะระขี้นก ผักไซ ถ้าถ้าน้องอายปล่อยผมน้องอายจะสวยมากเลยนะ มันฮ้อนพี่น้องจ๋ามันปล่อยบ่ได้ฮ้อนอีดี หวาน ถ้ากินแล้วขมแสดงว่ามะระปลอม เฮ็ดแจ่วแซ่บขนาด มันเป็นหอยภูพานเนี่ยจ้ะไอ้ถามแล้วไอ้คิดว่าหอยมาจากลาวบ่แม่นจ้ะหอยภูพาน หอยภู เขาไปหาอยู่ภู ผักเน่าหลังบ้านพี่สาวแม่เอามาให้ ผักใช่ก็คือกัน มันบ่แม่นเมนูที่ต้องกินกับผักแต่ว่าก็ต้องขาดผักบ่ได้ เป็นหอยที่แกะง่ายจ้ะ บ้านอายอะ เขานิยมเอาไปก้อย ที่ใส่ข้าวเหนียวแซ่บ มะระปลอม แซ่บ อยากสวยก่อนไปหาพญาอยากเซอร์ไพรส์ลาว พูดแล้วที่ดีเราก็บ่ได้มักคนอ้วนนะจ๊ะพญานะ อืม แซ่บ
บอกก่อนค่ะ ไอ้อ้ายจะหาไฟแจ้งกูดีบ่ได้ค่ะ ไฟการหน้าอยู่ใส่ ไปหายกไปข้างนอก
มันเป็นอยู่ไฟล่ะการหน้าบ่ซั่น อย่ากินขี้มันเด้อมันบ่คือยามแล้ง
เหรอ
เออ
มาจ้ะพี่น้อง กินบ่ได้ไหมบ่นี่
ได้ได้จักหน่อยค่ะแต่ว่าสุดบ่ได้ แม่ค่อย
อืม
ได้อยู่บะ
อืม ตัวว่าบ่แซ่บพี่น้องเพิ่นบ่อยากให้กินน้ำ
บ่ได้
กินโตมันเนาะ มันไม่เหมือนหน้าแล้งจ้ะพี่น้องจ๋า
มันไม่มัน
แจ่วแซ่บด้วยค่ะ พรีออเดอร์ได้
อืม
ไปหับลูกก่อนด้วยจ้าว่าสิแรกมากินกับเพิ่นจะหาหกหน่วยซิมสองหน่วยอิ่มแล้วค่ะ สิไปหาซื้ออาหารคลองถมค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ มันเป็นย้อนรสชาติมัน สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย